กราบสวัสดีนักลงทุนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 2 เดือนมีนาคมนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการ Copy Trade ตอนนี้ FP Markets ของเราเนี่ยเขามีให้บริการแล้วนะครับนักลงทุนใครสนใจก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ สวัสดีนักลงทุนครับเก็บตกข่าวเศรษฐกิจกับกระผมคูเปานะครับในช่วงเย็นวันนี้เราพานักลงทุนมาอัปเดตสถานการณ์เกี่ยวกับรัสเซียแล้วก็ยูเครนกันตัวนี้เป็นการเก็บตกข่าวเก่านะครับทุกท่านซึ่งแน่นอนว่าข่าวแต่ละอย่างที่ผมได้รายงานไปเนี่ยมันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็จะไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับกราฟมากมาย เริ่มกันที่ทางฝั่งของเบลารุสก่อนเลยครับประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกแห่งเบลารุสเปิดเผยกับสำนักข่าวในประเทศว่ากองกำลังของเบลารุสเนี่ยจะไม่ร่วมมือกับกองทัพของรัสเซียเพื่อเข้าบุกยูเครนประธานาธิบดีลูคาเชนโกซึ่งเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกันกับนายวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียระบุว่ากองทัพเบลารุสจะไม่เข้าร่วมปฏิบัติการทางการทหารใดๆและก็ไม่เคยเข้าร่วมมาก่อนด้วยเราพิสูจน์คำนี้ได้กับทุกคนยิ่งไปกว่านั้นผู้นำรัสเซียเนี่ยไม่เคยเจรจากับเราในประเด็นที่ชักชวนให้เข้าร่วมทำสงครามอีกทั้งเรายังไม่มีแผนที่จะเข้าร่วมปฏิบัติการพิเศษในยูเครนในอนาคตเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นอะไรเลยนะที่จะต้องทำอะไรแบบนั้นอันหนึ่งครับก่อนหน้านี้เนี่ยหลายฝ่ายวิตกกังวลว่าผู้นำเบลารุสได้เตรียมส่งกำลังทางการทหารเข้าร่วมการสู้รบในกรุงเคียฟก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าทางฝั่งของเบลารุสเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพันธมิตรของทางประเทศรัสเซียครับทุกท่านหากว่ามีใครมาโจมตีรัสเซียเบลารุสอาจจะไม่นิ่งเฉย ทางการจีนครับมีการสั่งอพยพประชาชนออกจากเมืองยูเครนแล้ว รายงานดังกล่าวนะครับระบุว่านักศึกษาราว 400 รายที่อาศัยอยู่ที่เมืองนะครับโอเดสซาของยูเครนแล้วก็อีก 200 รายจากกรุงเคียฟเดินทางออกจากยูเครนแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับแล้วก็คาดว่าประชาชนอีก 1,000 รายเนี่ยจะถูกอพยพไปยังประเทศเพื่อนบ้านในวันนี้ขณะเดียวกันครับ ทางการจีนเนี่ยได้ระงับแผนสำหรับเที่ยวบินเช่าเหมาลำเพื่ออพยพพลเมืองจีนออกจากยูเครนในช่วงสุดสัปดาห์หลังจากสถานการณ์ทวีความรุนแรงขึ้นโดยสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำยูเครนระบุว่ามีความเสี่ยงด้านความปลอดภัยก่อนหน้านี้ครับชาวจีนที่อาศัยอยู่ในยูเครนเนี่ยไม่ได้รับคำแนะนำให้เดินออกนอกประเทศเหมือนกับพลเมืองประเทศอื่นๆก่อนที่รัสเซียจะบุกโจมตียูเครนเนื่องจากเจ้าหน้าที่จีนได้ปฏิเสธคำเตือนจากสหรัฐและก็ชาติพันธมิตรว่ารัสเซียเนี่ยจะมีการบุกโจมตียูเครนนะครับด้านนายหวังเหวินปิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนได้กล่าวแก้ต่างให้กับแนวทางของจีนโดยระบุว่ากระทรวงและก็สถานทูตจีนในยูเครนเนี่ยได้ออกคำเตือนด้านความปลอดภัยอย่างทันท่วงทีทั้งนี้มีชาวจีนประมาณ 6,000 รายอาศัยอยู่ในยูเครนครับ ข่าวต่อมาครับนักลงทุน เราไปดูกันที่ Mastercard และก็ Visa ครับเอกชนกันบ้างดีกว่า สั่งระงับการทำธุรกรรมเกี่ยวกับธนาคารรัสเซียหลายแห่งตามมาตรการคว่ำบาตร Mastercard Inc. นะครับเปิดเผยในช่วงของวันที่ผ่านมาว่าทางบริษัทเนี่ยได้ระงับการให้บริการเครือข่ายชำระเงินกับสถาบันการเงินของรัสเซียหลายแห่งตามมาตรการคว่ำบาตรของนานาชาติที่มุ่งลงดาบรัสเซียฐานรุกรานยูเครนทางนี้นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์เนี่ยเปิดเผยถ้อยแถลงของ Mastercard ว่าบริษัทจะประสานงานกับหน่วยงานกำกับดูแลกฎระเบียบ และก็ให้คำมั่นที่จะบริจาคช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมวงเงิน2ล้านดอลลาร์ให้กับยูเครนด้าน Visa Inc. ก็ได้ออกมาแถลงการเช่นเดียวกันว่าจะดำเนินการเพิ่มเติมเพื่อสร้างหลักประกันว่าบริษัทเนี่ยจะปฏิบัติตามมาตรการคว่ำบาตรอย่างเคร่งครัดซึ่งรวมไปถึงมาตรการคว่ำบาตรที่อาจจะมีการประกาศใช้ในอนาคต สหรัฐแล้วก็บรรดาชาติพันธมิตรนะครับระบุไว้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าจะดำเนินการคว่ำบาตรธนาคารกลางรัสเซียและก็ตัดธนาคารพาณิชย์ของรัสเซียออกจากระบบ SWIFT ซึ่งเป็นระบบการชำระเงินระหว่างประเทศประชาชนชาวรัสเซียนะครับหากว่าใครได้เคยดูคลิปเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าเขาแห่ไปต่อแถวยาวเหยียดตามตู้ ATM ต่างๆในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาท่ามกลางความหวั่นวิตกว่าบัตรธนาคารเนี่ยอาจจะถูกระงับการใช้งานหรือว่าธนาคารอาจจะต้องจำกัดการถอนเงินสดหลังจากชาติตะวันตกคว่ำบาตรรัสเซียนี่ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งนะครับที่เรานำมาฝากนักลงทุนครับสวัสดีครับ